Dragon Ball Sparking Zero โกคูและนักรบจากจักรวรรดิที่ 7 ร่วมมือกัน จัดการอานิซ่าตกจากเวทีประลองได้สำเร็จ ซึ่งประชันพลังเหลือเพียงแค่ 8 นาทีเท่านั้น เหลือเพียง 2 ทีมจากจักรวรรดิที่ 7 ของโกคูและจักรวรรดิที่ 11 ของจีเรนเท่านั้น ท็อปโปแห่งจักรวรรดิที่ 11 ปลดปล่อยพลังแห่งเทพทำลายล้างไล่ต้อนเบจิต้าและแต่เบจิต้าปลุกพลังใหม่ได้เช่นเดียวกัน
己のプライド一つ守れぬ負け犬が。
หมาขี้แพ้ไม่รักษาแม้แต่ศักดิ์ศรีของตัวเองนะ ย่า และแล้วท็อปโปก็ตกรอบเหลือเพียงแค่จีเรนเพียงคนเดียวเท่านั้น จีเรนต่อว่าท็อปโปว่าหมดสภาพเห็นได้เลยว่าเขาไม่เชื่อใจพวกเดียวกันแม้แต่น้อยและแล้วเขาก็บอกพวกโกคูว่า
全てを捨てずにこれほどまでの力を得ると。
ไม่น่าเชื่อว่าจะพลังได้ถึงขนาดนี้โดยไม่ต้องละทิ้งทุกอย่าง
よくぞトップを倒した。
ขอชมเลยว่าแกเก่งที่จะเอาชนะท็อปโปได้
褒めていいものを見せてやろう。
แกจะได้ดูของดีเดี๋ยวนี้แหละ และแล้วการต่อสู้ระหว่างจีเรนกับโกคูจึงได้เปิดฉากขึ้น
おお、
จีเรนลุกไหม้เลยล่ะ
ジレンが燃えてる。燃えてるね。
ลุกไหม้จริงๆด้วย
桁外れの木だな。
จะแก่งกล้าคนละเบอร์เลย
化け物か
ไอ้เจ้าบอนี่มันเป็นสัตว์ประหลาดได้ไงเนี่ย
あいつは。
ไม่นึกเลยว่าแจกซ่อนพลังได้ถึงขนาดนี้น่ะ
なんというパワーじゃ、
นี่บัตรพลังอะไรของมันเนี่ยเจ้าจีเลนนั่น
ジレンのやつ。あんなのとまともに戦えるのか、
แล้วโกคูจะใช้อะไรสู้กับมันเนี่ย
悟空たちは。
ยา ยา
この力。
ลองรับพลังนี้ดูหน่อยเป็นไงล่ะ
お仲間がいなくなっていよいよ本気ってわけ。
ไม่เหลือพักพวกอีกแล้วเลยเอาจริงสักทีสินะ
ベジータ。
เบจิต้า น่าขำนี่แกที่เต็มไปด้วยบาดแผลอย่างนี้จะเอาชนะฉันได้เหรอ
笑わせるな。そんな傷だらけのお前では俺には勝てん。
อย่ามาดูถูกกันนะ บอกกันสภาพที่โดนเล่นงานเลยนี่
貴様！
นี่แก
けるか。
เปลี่ยนไม่ได้เลย
けるか。全開でいくぞ。全開。
ทะลุขีดจำกัด พลังคลื่นเต่า สถาน ฟ้า มันหลบได้ ฟรีเซอร์ นี่นายไม่เป็นไรเหรอเนี่ย
ここまであなた方にやられて
ถูกแกเล่นงานถึงขนาดนี้ไม่ปล่อยให้ทำตามใจชอบหรอก
後ろに下がっていてはい少し黙りましょう。
เงียบสักหน่อยดีไหม
オラたちの攻撃が
การโจมตีพวกเราถูกทะลวง
破られるなんて。
己の力のなさを恨め。
เกลียดตัวเองสักเถอะที่ไร้ซึ่งพลัง
悟空、
โกคูเบจิต้า
ベジータ。
นี่นายทำอะไรของเนี่ย
おめえだけでも
อย่างน้อย
逃げろ。
ก็รีบหนีไปเถอะ
おい、
เฮ้ย
孫悟空、
ซุนโกคูเบจิต้า
ベジータ。クルーザーを諦めてやったんだ。
ฉันไม่เอาเรือครูซนั่นแล้วล่ะ
感謝しろよ。
ต้องขอบคุณซัสซี่
まあ、
อย่างน้อย
少しは休めただろう。
ก็ได้พักหน่อยแล้วนะ
誰かのために自分を犠牲にする。
ยอมที่ทนเพื่อใครบางคน
これも人間臭くていいな。
ก็มีความเป็นมนุษย์ดีเหมือนกันนะ หมายเลข17ยอมอุทิศตนเพื่อปกป้องโกคูและเบจิต้าแต่โกคูยังขยับไม่ได้เบจิต้าจงลุกขึ้นเพียงลำพัง เขาเข้าจู่โจมจีเรนอย่างกล้าหาญในสภาพที่แปลงร่างไม่ได้แต่อยู่ในสภาพนั้นก็มีทางสู้ได้แต่ถึงกระนั้น
俺が勝てなくても
ถึงฉันจะไม่ชนะ
第七宇宙が勝てばそれでいい。
ขอแค่จากวันที่ ชนะก็พอ
カカロット。
คาคารอต ที่เหลือฝากด้วยนะ เบจิต้าพ่ายแพ้ในการต่อสู้แล้วฝากพลังไว้กับโกคูก่อนที่จะตกลงจากเวที เมื่อโกคูได้รับพลังนั้นเขาจึงลุกขึ้นสู้อีกครั้งเพื่อท้ากับจีเรน
ベジータ、
เบจิต้าเรารับสืบทอดจากจานโนของนายแล้ว
受け取ったぞ。
やはり理解できん。
ไม่เข้าใจจริงฝากฝังแกจะได้อะไรขึ้นมา
お前に託して何？
ความเชื่อใจมันไม่ได้ให้อะไรหรอก
信頼など何も生まぬ。
本当にそう思うか。
คนอย่างนายมันคิดอย่างนั้นจริงเหรอ
お前はここまでだ。
แกมีชีวิตอยู่เพียงได้เท่านี้แหละฉันจะขจัดอาธรรม
浅はか。
もっと強い攻撃してきてもいいんだぞ。
今のお前ではそれが限界か。
แล้วคือขีดจำกัดของแกตอนนี้สินะ เบจิต้าทุกคนฝากความหวังกับเรา
オラに
เราจะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
負けるわけにはいかねえ。
行くぞ。
ตาย
悪は正義には勝てん。
คาคารอต โกคู โกคูต่อสู้กับจีเรนอย่างสุดชีวิตร่างกายของเขาได้มาถึงขีดจำกัดแล้วแต่ทว่า เมื่อได้รับเจตจำนงจากพวกพ้องเขากำลังจะปลุกพลังใหม่ขึ้นอีกครั้ง ซึ่งประชันพลังเหลือเพียงอีกแค่นิดเดียวการต่อสู้สุดท้ายกับจีเรนเดิมพันด้วยชะตากรรมของจักรวาลกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไม่น่าเชื่อการเคลื่อนไหวอย่างนั้นมัน เหมือนกับตอนที่สู้กับจีเรนกับเคฟูล่าเลย อย่างนี้ต้องปวดอีกรอบแน่ๆ คราวนี้คงจะไม่สิคงเป็นโอกาสสุดท้ายแน่ๆแล้วล่ะครับ ภาระต่อร่างกายจากการข้ามขีดจำกัดยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเข้าใกล้กับพลังขั้นเทพ
ほど大きくなる。もはや誰からの
สถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครจะเข้ามาช่วยได้และไม่มีวิธีฟื้นพลังแล้วในวิธีที่แววตานั้นดับลงจะเป็นเวลาแห่งการตัดสิน จีเรนโจมตีแรงขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่ได้การละ โกคูรีบๆแล้วเข้าไม่มีวิธีดีๆเลยไงเนี่ย พวกเจ้าดูอยู่เงียบเถอะ สิ่งที่รออยู่ปลายทางความแข็งแกร่งงั้นเหรอ โกคู สุดยอดขึ้นอีกแล้ว สุดยอดสุดยอดเลย
確かに
จริงด้วยครับนี่ถือเป็นเรื่องที่ซูเปอร์สจริง
ことですね。
ウィス。
วิส โกคูน่ะเข้าถึงขั้นนั้นแล้วใช่ไหม
たんだな。
はい。
ครับ ให้ตายสิอะไรของเจ้านั่นกันร่างนั่นประกายแสงนั่น นั่นแหละ
あれこそが完全なる身勝手
นั่นแหละคือ Master Ultra Instinct
どうだ。行かせてもらうぞ。
ย่า ไม่มีทางไปไม่ได้หรอกจะไม่ทางแพ้ไม่มีทางแพ้แน่นอนความแข็งแกร่งนั่นแหละคือความยุติธรรมความแข็งแกร่งคือทุกๆสิ่ง จะไม่ออกมือให้แน่
凄まじい気の
พลังจิตมหาศาลเหลือเกิน
ジレンの気がさらに
จิตของจีเลยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วทำไม ทั้งที่ถูกเล่นงานตั้งหลายครั้งทำไมยังลุกขึ้นมาได้อีกสุดโกคู
17号やベジータ
หมายเลข17เบจิต้าทุกคนฝากความหวังไว้กับเราไง
オラに託してくれたんだ。
ด้วยเจตจำนงของทุกคนเราจะถอยไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว
一歩も引くわけにはいかねえ。
หุบปากซะไอ้ของพักนั้นมันมีความหมายหรอกเมื่ออยู่ต่อหน้าฉันน่ะ
無意味じゃね
งั้นเดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูเองว่ามันมีความหมายนะ
オラが見してやる。
ความเร็วของซุนโกคูเพิ่มขึ้นแกไปได้ไงอ่ะทำไมมันถึงจะทำอย่างนั้นได้ เหลือแค่นั้นยังไม่เข้าใจอีกเหรอ โกคูน่ะไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่เขาแบกรับเจตจำนงของพวกเราไว้ด้วย พิกโกโลพูดถูกแล้วโกคูมีพวกพ้องที่พร้อมจะยกระดับไปด้วยกัน
互いを高め合える者たちがおる。それは
ทุกคนล้วนเป็นคนสำคัญที่จะหาใครมาแทนที่ไม่ได้พร้อมกันนั้นยังเป็นคนที่ช่วยปลุกใจให้โกคูได้ด้วย
奮い立たせる存在なのじゃ。自分一人の
เจ้านายคงไม่คิดหรอกว่าสู้ได้โดยด้วยพลังของตัวเองเพียงลำพังนะ
そんな悟空が
พอมีโกคูอีกด้วยถึงมีพวกเราอยู่ในทุกวันนี้ไง
戦いながら
ต่อสู้ไปพร้อมกันดึงดูดใจผู้คนรอบตัวอย่างน่าสงวน นั่นแหละชายที่มีนามว่าซุนโกคูละ
俺がオラたちの
นี่ก็คือพลังของพวกเราจีเลน หน่อยพวกพ้องอะไรกันความเชื่อใจอะไรกันถ้ายอมรับสิ่งนั้นก็เท่ากับว่าปฏิเสธสิ่งที่ฉันผ่านมาทั้งหมดสิ
までを全て否定すること
ฉันไม่เชื่อใจเรื่องพลังอย่างนั้นหรอกไอ้ของพักนั้นน่ะ มันหายไปได้ง่ายๆเลยของอย่างนั้น ลุยเลยคาคาร์ลเอาชนะจีเดนให้ได้
限界。
พลังคืนเต่าสถานฟ้า เอ้ย ยา ไม่น่าเชื่อ
ついにやったか、
สำเร็จแล้วสินะ
あのジレンを。
จากการจีเลนได้ละ
すげえぞ
สุดยอดไปเลยโกคู
悟空。
โกคูไล่ต่อจีเลนจนตกจากเวทีประลองไปได้
勝った。
ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้ว โกคูดีอกดีใจที่สามารถเอาชนะจีเลนผู้ไร้เทียมทานได้ในที่สุด พวกพ้องเข้ามาล้อมโกคูเพื่อร่วมยินดีชัยชนะของจักรวรรดิที่7โอเคนี่คือฉากจบอีกแบบนึงผมรู้สึกว่าต้องต่อยให้มันตายมั้งโดยที่ไม่ใช้ท่าไม้ตายอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเงื่อนไขเนี่ย ถ้าเราแบบได้อีกแบบหนึ่งผมทำตามถูกเงื่อนไขยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเราจะได้อีกเหมือนในอนิเมะนะผมฉากจบแบบอนิเมะ การต่อสู้อดุเดือดระหว่างจีเรนและโกคูสิ้นสุดลงอย่างกระทันหันเนื่องจากร่างกายโกคูไม่อาจรับภาระจากพลังเทพเจ้าที่ข้ามขีดจำกัดได้และแล้วจีเรนก็พยายามทำให้โกคูตกจากเวทีแต่ทว่า
孫悟空があの状態だ。
ส่วนโกคูอยู่ในสภาพนั้นเราสองคนต้องจัดการเท่านั้นนะ
俺たち二人でやるしかないな。
ไม่ต้องมาสั่งหน้าฟรีเซอร์กับหมายเลข17ที่ซ่อนตัวอยู่ไล่ต้อนจีเรนจนจักรวรรดิที่7ใกล้จะชนะแต่ทว่า
言われなくても。
立つんだジレン。
ลุกขึ้นมาคือสีจีเรนที่ผ่านมานายไม่เชื่อใจใครและรับฝีมือตัวเองมาตลอดเพื่ออะไรกันล่ะ
何のために今まで誰も信頼せずに己の強さを磨いてきたんだ。お前がお前の強さを信じられなくても
ถึงนายจะไม่เชื่อมั่นในพลังของตัวเองแต่ฉันเชื่อนะ
俺は信じている。
สู้ให้ถึงที่สุดสิ
最後まで。
คำพูดของท็อปโปทำให้จีเรนลุกขึ้นสู้ส่วนโกคูก็ลุกขึ้นอีกครั้งเพื่อเริ่มการต่อสู้ครั้งสุดท้าย
すまなかったな。
ขอโทษด้วยนะทั้งสองคน
とは任せっぱなし。
ที่ปล่อยให้จัดการที่เหลืออยู่ตลอดนะ
お前。
นี่นายยังขยับไหวเหรอ นายก็ถอยไปอยู่ข้างหลังหน่อยไม่ดีกว่าเหรอ
下がっていてはいかがですか。
ถ้าเราสามคนไม่ร่วมมือกันตอนนี้จักรวรรดิที่เจ๋งต้องสูญสลายไปนะฟรีเซอร์
第七宇宙は消えちまうんだぞ。
孫悟空、
ส่วนโกคูเดี๋ยวจะลุกขึ้นมายืนอยู่ต่อหน้าฉันได้อีกงั้นเหรอ
俺の前に。
もっと強い攻撃してきて
โจมตีแรงกว่านี้ก็ได้นะย่า
まだまだ。
เปลี่ยนตัวหน่อยฟรีเซอร์
下がっていては少し黙りましょうか。
เงียบสักหน่อยดีไหม
今すぐ黙らせてやるぞ。少し黙りましょうか。少し黙りましょうか。
まだまだ行くぞ。
今すぐ黙らせてやるぞ。少し黙りましょうか。
フリーザ、では下がってろ。気合い入れ直さねえと。全開でいくぞ。病気を見せてやる。これがオラたちの元気玉だ。うわ。うわ。気合い入れ直さねえと。やっぱジレンは
จีเลนนายนี่มันสุดยอดจริงๆแกขึ้นมาได้ขนาดนี้ด้วยตัวคนเดียวนะ
オラたちが束になってもかなわねえかもしれ
เรารวมพลังกันอาจจะเอาชนะไม่ได้เลย
私を生き返らせるという約束、
แต่จำสัญญาที่คืนชีพฉันได้ใช่ไหม
覚えているでしょうね。
フリーザ、
ฟรีเซอร์ ถามว่ายังจำได้อยู่ไหม
覚えているのかと聞いてる。
おめえが約束破らねえ限り
ตราบใดที่นายไม่เบี้ยวแล้วก็เราก็รักษาสัญญาอยู่นะ
オラは約束を守る。
นายเองก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอ
それおめえが一番よく分かってんじゃねえのか。
อยากจะแหวกความใจอ่อนของแกจริงๆนะแต่ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณหน่อยละกัน
あなたのそういう甘いところにはヘドが出ますが、今だけは感謝して差し上げますよ。
二人とも仲直りは済んだか？
ถ้าสองคนคืนดีก็ได้แล้วเหรอเนี่ย
死んでも治りませんよ。
ให้ตายก็ไม่คืนดีหรอก
うわあっ、うわっ、ああ、うわあ、気合い入れ直さねえと。口だ。おめえの戦い方、勉強になったぞ。
隙だらけだ。
ほっ、
อ้าเอ้ยอ้า
私を投げ飛ばしなさい。
วางฉันออกไปเลย
わかった。
เข้าใจละ ย่า อ้า ย่า ย่า ตัดสินกันเลยโกคูฟรีเซอร์ เอาเลย นี่เหรอความเชื่อใจของจักรวาลที่7น่ะ ย่า ฟรีเซอร์
おっと、
ไม่ต้องมาขอบคุณกันหรอกนะแค่ทำตามที่สัญญาไว้ก็พอแล้วล่ะ
あなたからの礼なんてよしてください。約束さえ守っていただければ満足ですよ。
ああ、分かってっさ。
รู้อยู่แล้วนะ
ジレンさん脱落により
จีเลนตกรอบแล้วงั้นจักรวาลที่ 11ก็ต้องถูกลบหายไป
第11 宇宙消滅でございます。
ジレン、
จีเลน
戦いが終わったばっかしなのによ。
ทั้งที่เพิ่งสู้กับนายเสร็จแต่เราก็
俺はまだまだ
รู้สึกว่ายังสู้ไม่พอเลย
戦い足りねえんだ。
ถึงนายจะรังเกียจแต่ว่านะ
おめえは嫌がるかもしんねえけど、戦うことでオラたちは
เรารู้สึกว่าเราแข็งแกร่งทั้งคู่จากการที่ได้มาสู้กันแล้วนะ
一緒に強くなれたんじゃねえかって気がすんだ。また相手。
เรานะอยากสู้กับนายอีกนะ เป็นคนที่สุดยอดจริงๆเลยนะเจ้านั่นน่ะ
ああ。
หมายเลข 17 ผู้ยืนหยัดอยู่บนเวทีประลองได้รับรางวัลนักสู้ยอดเยี่ยมและได้สิทธิ์ในการขอพรจากซูเปอร์ Dragon Ball หมายเลข 17 ตั้งใจขอเรือครูซให้ครอบครัวแต่เมื่อเห็นหน้าโกคูแล้วเขาก็ขอให้จักรวรรดิทั้งหมดที่ถูกลบกลับมาเป็นอย่างเดิม พวกพ้องต่างตกใจแต่ผลการแข่งขันนี้เป็นไปตามการคาดการณ์ของท่านเซนโอซึ่งคิดว่าหากขอพรอื่นแล้วจะลบจักรวาลนี้ทิ้งเมื่อพวกบิวได้ยินงั้นต่างก็ตัวสั่นไปหมด นี่โกคูมาหาเราอีกได้ไหมล่ะ
おう、
แน่นอนอยู่แล้วสิเราเจอกันใหม่นะเซนจัง
ちろん。またな、船長。
ซึ่งประชาพลังเดิมพันด้วยความอยู่รอดของจักรวรรดิสิ้นสุดลงเพียงเช่นนี้โกคูและพวกพ้องต่างกลับสู่ชีวิตประจำวันของแต่ละคน
ジータ、
เบจิต้าพวกเรายังแข็งแกร่งขึ้นได้อีกเยอะนะ
オラたちもっともっと強くなれっぞ。
ของมันแน่อยู่แล้วชาวไซย่าน่ะไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้วนะ การท้าทายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของโกคูและพวกพ้องยังดำเนินต่อไปเพื่อรอรับศัตรูตัวฉกาจที่ยังไม่พบเจออีกฟากหนึ่งของข้างหน้า โอเคก็จบนะครับกับเนื้อเรื่องของโกคูนะผมก็เดี๋ยวข้างหน้าผมจะอาจจะมาไลฟ์แบบ What If ให้ทุกท่านดูกันนะผม โอเคครับถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นใจ X Gamer นะผมถ้าทุกท่านอยากช่วยสนับสนุนผมซื้อเกมต่อๆไปสามารถสนับสนุนได้ผ่านบัญชีพร้อมเพย์tipme นะผมโอเคไว้เจอกันใน part หน้านะผมว่าผมจะหยิบเนื้อเรื่องของใครมาเล่นต่ออีกนะผมบ๊ายบาย ทุ่มชีวิตทุ่มใจอย่ากลัวได้ล้าปล่อยพลังอย่ายั้งไม่ต้องกลัวถ้าเรายังมีแรงสู้เขาได้แน่นอนแต่ขอเพียงให้เธอมั่นใจ ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความหมายปล่อยพลังอย่ายั้งจะสู้ตายเพียงเรามีแรงลงไม่ต้องแคร์จนมั่นใจ จะไกลสักเพียงใดก็ไม่กลัว